สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมาตามโค้งสุดท้ายของแม่จันนะคะ เลขวัดป่านะคะ วัดป่าโค้งสุดท้ายให้สามตัวหางเดียวนะคะแล้วก็เลขความฝันแม่จันเอาเลขไปเสี่ยงฝันว่าได้กบ
ลงไปมั่ว
หลายตัวนะคะได้หลายหลายมากๆกบมีแต่ตัวใหญ่ๆจะเป็นความฝันเป็นเลขหางเดียวตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
เตา
คนผ้ากัน
แกงเธอน้องไม่สมเนาะ
คนผ้ากันเบิ้งกบ
ได้ เอาสิเว้ยพุ่นอ่ะตูห่วงมันตัวใหญ่เถอะ
หัวกบหัวกบพี่น้อง เนาะ
รู้
บ่ให้ขี่รถน้ำนี่นี่
ว่าเอ้ยอดเอากันนะ
ให้ยางนี่นี่
<laughs>
ทินไผทินมันไล่กลับขึ้นบ้านเด้เนี่ย
นะโอเค
มาน้ำกันกับว่าถือกันเด้พี่น้อง
เออ มาทำกันกับว่าถือกันมาเต้
มื้อนี้เป็น
วันที่สิบสี่วันเต็
วันนี้วันที่สิบสี่ก็ยัง
จ้า
แม่
ว่าคือลำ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 แม่จันได้โค้งสุดท้ายบ่เนาะหรือตัวเก่าเนาะสักที
เออ ได้อยู่ดอกโคงสุดท้ายก็ได้
เออมีโค้งสุดท้ายมีตัวใหม่เพิ่มมาแม่นบ่
แม่น แม่น
โอ้ยโอ
ก็
เดี๋ยวฝ่า
เคเลยบัด
อัน
เด้อ
ที่นี่
พระอาจารย์นะเพิ่น
ถือกัน
เพิ่นว่าจังไดแม่
เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ว่าสามตัวนะเพิ่นก็ว่าสามเจ็ดห้า
อืมบอกสามตัวเลยที่โค้งสุดท้าย
แม่น สามเจ็ดห้า
โค้งสุดท้ายเนาะ
แม่สามเจ็ดห้า
หนูเอาไปลงแต่ต้องงวดแม่จันฝันดีอยู่บ่คะ
มันบอกมาสามเจ็ดห้า
ฝันดี
ฝันว่าจังได
เฮ้ยฝันว่าไปหากบกบที่มันหลายคักหลายแน่เอามือกบืเอากบเอา
อ ม
อืม
กบ เฮ้ยกบอหย่างมาหลายกระดอกกระเดีย
แม่จัน
กบไม่หลายหลาย กบเต็มสวดสวดว่ามันกบเลี้ยง
กบใหญ่หรือกบน้อย
ไปใต้บ่หรือเห็นยามเวียนยามเมื่อคืน
เห็นยามเมื่อคืน
เห็นกบนี่เห็นยามเมื่อคืนนั่นบ่
เออ
ได้บ่
ได้ก็จังว่ากบมันแต่
อื
อดอดกบมันหลายค่ะกบ
ม ตีว่าจังได
กบก็กบเขาก็สิ <laughs> ตีก็เก้าสิกบ เนาะ
หรือว่าเลขเข้าแล้ว
จักแล้วเขาจะว่านะแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นให้มานั่นสามเจ็ดห้า เออ
สามเจ็ดห้า
แม่น พระอาจารย์เพิ่นให้สามเจ็ดห้าแต่ว่าแม่จันไป ไปเสี่ยงนี่เอ้ยฝันเห็นกบ
เสี่ยงเลขตัวนี้
คิดว่ามีเก่า
เสียงเลข
บ่
เสี่ยง
สามเจ็ดห้านี่แม่นบ่ครับ
บ่เสี่ยงเหล็กของเจ้าของเสี่ยงเหล็กกันที่โบกกันละเก่า
โอ้ อันอันสามเจ็ดห้านี่พระอาจารย์เพิ่นให้มาเนาะ
แม่นพระอาจารย์เพิ่นให้เมื่อวานนี่
แม่บอกว่าเฮียนแม่มันกบเสียง
ครับ สามเจ็ดห้า
อัน
แม่นพระอาจารย์เพิ่นให้
มาที่นี่บัตรเลขตัวที่แม่จันเสียงนี่เป็นตัวใดครับ
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
แม่น
แม่จันเอาไปเสียง
เสี่ยงเบิง แม่นเอาไปเสี่ยงเบิง
เก้าสี่เก้า
เออ
ได้ฝันว่าได้กบหลายหลาย
กบนี่โอ้ยว่ามันเลี้ยงไว้ในคอกไปแล้วกบไม่ยังมาหลายกระทกกระเดียเนี่ย
อืมอยู่ไสอยู่หน้าไผล่ะ
กบเกิดจน ยางลงไปทุ่งนี่ล่ะเป็นก็เป็นคือถ้ำนี่นี่ก็เป็นเป็นื
อ ม
เดี๋ยวเข้าไปเป็นคือถ้ำคือเห็นป่าตะกี้ล่ะเป็น
อืม
อืม
พื้นถ้ำแล้วก็เป็นเดินเดี๋ยวเข้าไปป๊อดกบนี่ หัวดำปื้อปื้อ
ได้บ่ได้เป็นสอบพุ่นติคันฝันมันนั่น
เว้ยส่วนเอาส่วนเอาเร็ว
อืม
กบ
ซื้อไว้ตัวเท่าใดแล้วโอ้แม่บ่ซื้อเลขเนาะ
เฮ้ยก็จังว่าเป็นสะพานบุญให้ซื่อๆ
บ่ซื้อเลข
บ่บ่ซื้อจักเที่ย
เอาเลขมาเสียงคือสี่เอ่อเก้าสี่เก้าเนี่ยบอก
ซื้อเนาะ
แม่นเก้าสี่เก้าฝันว่าได้กบ
ฝันว่าได้กบหลายๆ
เสียงเสียงแล้วฝันว่าได้กบได้หลายแมันบ่เลขตัวนี้
หลายๆแม่น
อืม
ได้กบหลาย อู้แต่กบบ่มีอันอื่นเกี่ยวปนกบอ้อยต้อย
บ่มีอึงบ่มีหยังเลย
บ่มีอื่นมีจังมีแต่กบ
อืม
แล้วพระอาจารย์เพิ่นบอกโค้งสุดท้ายนี่สามสามเจ็ดห้าแล้วเพิ่นเว้าอีหยังแถมท้ายมาบ่ค่ะ
แม่นสามเจ็ดห้า บ่เพิ่นก็ว่า เอาเด้อ ซื้ออันโยมแม่จันเอาอัน เอาน้ำมัน แม่หวีนั่นล่ะสามเจ็ดห้าเด้อนะ ก็บอกจังซี่ล่ะเพิ่นใส่บาตรให้เพิ่น
เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้แม่หวีก้อนก้อนจะมาให้แม่จันบ่ค่ะ
แม่นให้แม่หวีแล้วก็มาให้แม่
ให้แม่หวีนี่ก็ให้ตัวเดียวกันแม่นบ่ค่ะ
แม่นสามเจ็ดห้าคือกัน
อื ม ให้เลขตัวเดียวกัน
เลขอยู่น้ำแม่หวีเด้อสามเจ็ดห้าตัวเดียวกันมันมา
อ
มันก็ปืล่อย
ม
ใส่บาตรให้แล้วแล้วก็ไป ตูน้ำแม่หวีนี่ล่ะสามเจ็ดห้ามันก็ว่า
เพิ่นบอกมื้อเช้าหรือบอกมื้อใดก็
บอกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ล่ะเพิ่นมาอืม
บอกมื้อวานนี่ บอกได้สองมื้อแล้ว
แม่ก็ไปใส่บาตรให้เพิ่น
จ้า
ใส่บาตรซุมื้อนั่นล่ะ
สรุปแล้วเพิ่นให้สามตัวหางเดียว
แม่นสามตัวห้างเดียว
เลขวัดป่า
สามเจ็ดห้า
เขียนก่อนว่าวัดเลขวัดป่า
เออ เขียนให้เพิ่นนั่น
เลขที่พระอาจารย์เพิ่นให้แม่จันมานะครับเป็นเลขสาม่ตัวนะครับเด้อ
แม น สาม
สามเจ็ดห้าเลขวัดป่า
เป็นสามเจ็ดห้านะครับ แต่ว่าเลขเก้าสี่เก้านี่เป็นเลขของแม่จันเองเพิ่นเอาไปเสี่ยงนะครับ
แม่
ไปเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันดีดี
เราได้กบไปแล้ว
เพิ่นฝันว่า ได้กบหลายหลายเพิ่นว่า เต็มนั้นเต็มสันเต็ม ห้องเต็มหูเพิ่น
โอ้ย
เพิ่นว่า
เอามือจับเอาบ่กบ
โอ้กระสวนเอาจังซี่แหละเนาะ
โอ้มือส่วนเอาเลยบ่ครับ
โอ้ยคันหนูตีหนูตีหาเก้าเลย
อันนั่นละแม่ก็ว่ามือนี่ก็สิเป็นหาแม่นบ่
อืม
อืม
อะแต่ว่ามือนี่บ่ได้จับเอาเด้เอามือเดียวนี่สวนใส่สวนใส่แทนที่สิเอาสองมือ
มันก็บ่เต้นเลยบ่แม่
บ่กบก็ฮู้ฮู้
เอา
เอามือนี่แหละมือนี่ล่ะ
เอาปันเอาอึ้งเลยบ่เต้นบ่แม่
ปาดเอาอึ้งกองเอ้เลยมีแต่กบผมมีอันอื่นเกี่ยวปน
ตายคือฝันดีค่ะแก
อืม ฝันดีด้วยนี่
นี่เราก็มือส่วนใส่ส่วนใส่แต่ว่ามือนี่บ่ได้เอาเด้
มันก็หาเก้าแล้วจับมือเดียวซ้ำ
เนาะ เฮ้ยจับมือเดียวแม่ก็ว่าอยู่
ตีเลขสองตัวหาเก้าเลยอ๋อพี่
ก็ตัดไว้
แม่น
น้องให้แถม
ก็ตัด
แม่น
จักบาทเนี่ยเถอะ
ก็ตัดไว้อด
เออ
คันเลขออก
เออ
ว่าได้
หาเก้านี่สิว่าหนูบ่ตีให้ไหม
เออแล้วแม่ก็ว่าอยู่
เอาหนูตีว่ากบเนี่ย
ว่าสิว่ามือนี่หา
มือจับกบ
แม่น
ส่วนเอาส่วนเอาแต่ว่าแม่ก็
พลังคนก็สิตีจับเจ็ดเด้
แม่นแม่แม่แม่ก็ฝันนั่น
เจ็ดเก้าหาเก้า
ฝันนี่จะคิวอยู่ที่พี่เพียงแต่ว่าเฮาตีเลขว่าเป็น
แต่ว่าคันเอามือไปส่วนนี่เป็นหาแน่นอน
หาเก้า
แม่น แต่ว่ามือนี่บ่เอาดิเอามือเดียวนี่ส่วนเอาส่วนเอา
เป็นหาแน่นอน เออเอามือเดียวส่วน
อืม
ปกติเสียวสองมือมันมันหลายเป็นบ่เสียวจังซี่อันนี้มือเดียวนี่ส่วนใส่ส่วนใส่
อืม ส่วนเอาส่วนเอากบเลยตีหาเก้าเลย
คันคันส่วนเอา
แม่นปกติ
ตัวเดียวหางเดียวเลยอ
สิตีใส่มือเป็นหา
เออตีเลย
ื
เลยหมองเดียวเลยนะ
ม
แม่น
คันคันแม่ไปจับเอานี่ก็สิตีเป็นเจ็ดเป็นบ่ล่ะ
เออ
อันนี้เพิ่นเอามือส่วนเนาะ
เก้าสี่เก้า
อันนี้เอามือ
เพิ่นบ่
ห้า
ส่วนเอา
ได้จับเนาะ
นี่ล่ะ
มันก็สิเป็น
หาเทื่อเพิ่นว่าหาเทื่อเพิ่นว่าเก้าสี่เก้ามัน ดูมาเก้าห้าเนาะเพิ่นเฮาเพิ่นให้เฮาเข้าฝัน
อืม
แม่ก็อธิษฐานเรียบร้อยพุ่นล่ะ
เอาเลขสี่เอาเลขเก้าสี่เก้าไปเสี่ยงฝันว่าเอามือส่วนเอากบส่วนเอาส่วนเอา
อธิษฐานอย่างดี เออ ส่วนเอากบ ส่วนเอาส่วนเอาแต่สะอ่อนคือหยังนี่
ก็ตีหาเก้าหั่นแหล้ว ถ้าสิเอาแบบกันไว้ก็ซื้อสี่เก้ากับหาเก้าซ้ำนี่เด้อพี่น้องบ่บ่หลายโตนะคะ
แม่นอืม แม่น
แต่ว่าเลขวัดป่าที่แม่จันเป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์เพิ่นให้สามเจ็ดห้าหางเดียวนะคะ
อืม
ส่วนนี่ส่วนใส่ๆแม่จัน
ส่วนใส่ นี่แล้วพกเสือนี่แล้ว
โอ้ส่วน
เอา
เอาเสือนี่แล้วส่วนใส่นี่แล้วส่วนใส่
ใส่พกเสือ อ๋อ
อืมน่าสิใส่กระสอบมันสิได้หลายเนาะ
นี่แล้ว โอ้ก็ใส่เสือนี่แล้วยัดใส่ยัดใส่บัดนี้เอามาแล้วเอามาเทเทแล้วบนมีแม่ใหญ่หนึ่งแล้วสิเอาเจ้าอย่าเอาของข่อยเจ้าอย่าเอาของข่อยของข่อยข่อยเอามาแล้วเจ้าอยากได้เจ้าไปจักเอาบอกเพิ่น
อืม
อื ม
อย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาของข่อย
อืมฝันดีให้
เอาตัวนี้ส่วนมาใส่ตัวนี้ส่วนมาใส่ สะอ่อนคือจังหยังนี่แม่จะว่าป้าโอ้โหฝันดี
ไปเอากบอยู่หน้าไผ
ฝันเห็นกบฮะ กบมันเป็นอยู่นะที่มันเป็นคือจังเงินแม่อันฝันเออมันเป็นโฮมฝันที่กบมันสิป้าดกบหลายอีหลีดิแม่จะสะอ่อนเนาะ
เป็นหอมเป็นหยังนี่บ่
อืมฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวนะพี่น้อง
อืมกูคือฝันเป็นเรื่องเป็นราวคักเสร็จจนว่าบัดนี้ก็อธิษฐานกันเสื่องเลขกับเสื่องมือวันศีลนั่นแหละ ก็
อืม
อืมเชียงมันศีลความ
อธิษฐาน แม่นก็เลยอธิษฐานว่า การ เลขตัวนี้อีหลีขอให้ผู้ขาฝัน เห็น สัตว์จังสันจังซี่แม่ก็ว่าไปล่ะ
ฝันว่ามีแนวได้
อืมมีแนวใดให้มีแนวใดใส่มือใส่ของใส่ ตาใส่หมวงเด้อขอบอกผู้ขาในของผู้ขาทุกอย่างนะว่าไป
อืมก็สรุปเลยว่าได้ตะกบนี่ส่วนเอาส่วนเอา
แม่นบ่มีอันอื่นเกือบบนมีแต่กบอ้อยต่อย
อืม อ่าสรุปว่ามีส่ำนี้เด้อค่ะ แม่จันเพิ่นได้กบเอามือส่วนเอาส่วนเอานนทิยาตีเป็นหาเก้านะคะแต่ว่าเลขเพิ่นเอาไปเสี่ยงคือเก้าสี่เก้า
อืม อืมเอาไปเสี่ยงเก่าที่เก่า
เลข วัดป่าที่พระอาจารย์ให้เลขสามโตหางเดียวนะคะ โค้งสุดท้าย สามเจ็ดห้านะคะ คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะบ่ได้เขียนหัวข้อว่าโค้งสุดท้ายเนาะ แต่เขียนปกคลิปเอา
พี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อบางเทื่อก็อาจสิกล้องอาจสิบ่โฟกัสนะครับบางเทื่อพี่น้องเห็นบ่คักนี่เป็นเลขแม่จันนะครับอธิบายกันอีกรอบนึงนะครับโค้งสุดท้ายเลขพระอาจารย์ให้มาคือสามเจ็ดห้านะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะ เพิ่นให้แม่จันมานะครับเลขวัดป่าเพิ่นให้มาสามเจ็ดห้าแต่ว่าเลขสี่เก้าสี่
เลขวัดป่า
โอ้ยเก้าสี่เก้านะครับ ของแม่จันเพิ่นเอาไปไปเสี่ยงเบิ่งเพิ่นเลยฝันว่า มันได้จับกบหลายหลายบ่แม่นจับหรอกไปหอบเอาไปส่วนเอานะครับ
ส่วนเราแล้ว
เอามือส่วนเอา
แอดมินก็เลย
เมื่อส่วนเราแล้ว
ขอเพิ่มเข้าไปอีก คู่หนึ่งก็คือห้าเก้านะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะครับ
เออ
อาจจะเป็นโชคลาภนะครับ เด้อ
อืม
พี่น้องก็
เพิ่นบ่ซื้อเลขเพิ่นสิได้เงินเอฟ
พิจารณาเอา
ซี นั่นแหล้ว อ่
บ่ซื้อดอก
ขอให้พี่น้องโชคดีโชค
าขอบคุณแม่
อันซื้อ
มัน
หลาย ๆเด้อ
ก็เลขนั่น
ร่ำร่ำรวยๆเด้
ที่ให้แนวทางวัน
อืมเป็น
อ
นี้ก็ขอเอฟ
สะพานบุญ
ซีโชคดีกับแนวทางของแม่จันนะคะ
อืม
สุขโขมันมันครับสวัสดีครับ